หย่อม เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู เตรียมพัฒนาดีเปรสชันทำฝนตกชุกหนาแน่น ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ด้านดีเปรสชันลูกสอง ที ดี ศูนย์ เก้า ดับเบิลยู เตรียมพัฒนาโซนร้อนอีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า ระวัง แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ในวันนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยนะครับฝนในวันนี้มากที่สุดยกให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมานะครับ ที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ลดลงมาอีกนะครับ ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และฝนน้อยที่สุดของวันนี้ อยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ในภาคใต้บริเวณภาคใต้นะครับ ในวันนี้ฝนจะลดลงนะครับส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ฝนในแต่ละจังหวัดรวมถึงการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในสิ้นเดือนนี้นะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน บริเวณพื้นที่ใดที่จะได้รับฝนบ้างนะครับ รวมถึงการจับตาของพายุที่อาจจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทย สอง ลูกนะครับ ในปลายเดือนนี้จะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้างนะครับ รวมถึงการคาดการณ์โมเดล ฝนในคืนนี้จะเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้นะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเข้ามาปกคลุม บริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้นะครับ จากที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุม บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อยในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในคืนนี้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนมากนะครับส่วนมากจะเน้นด้านตะวันออกของภาครวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับฝนจะเข้ามาในคืนนี้ขอให้เตรียมตัวด้วยนะครับผมโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีจากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ฝนจะลดลงนะครับเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีตกได้ในแค่ในบางพื้นที่นะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจจะมีตกได้เล็กน้อยที่ระนองและพังงาจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำตกได้ในบางเขตบางพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนนะครับในด้านของการอัปเดตโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อัปเดตโมเดล สิบสี่นาฬิกาคาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยประกอบกับนะครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนจะทำให้มีฝนตกกระจายอย่างต่อเนื่องในทุกภาคยกเว้นภาคใต้ฝนน้อยนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมระดับบนเริ่มพัดเข้ามาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนประกอบกับนะคะจะมีพายุใต้ฝุ่นก่อตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์จะทำให้มีการเหนี่ยวนำของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับจะทำให้ในภาคต่างๆมีฝนตกชุกหนาแน่นและจะมีฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่เลยนะครับในปลายเดือนนี้นะครับกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยสรุปนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเพิ่มขึ้นในทุกภาคยกเว้นบริเวณภาคใต้ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนยังคงตกชุกหนาแน่นในทุกภาค พร้อมกับมีการลุ้นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนะครับ อันหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้โมเดลต่างๆนะครับจะมีการก่อตัวของร่องมรสุมและการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูก ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดล โดยเฉพาะนะครับปลายเดือนนี้ฝนจะตกชุกหนาแน่นะครับในทุกภาค ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่อง แอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่ หรือผู้ที่จะเดินทางนะครับในระยะเวลา สิบ วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุสองลูกนะครับ ที่อาจจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทย อัปเดตโมเดล สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากภาพถ่ายดาวเทียมณขณะนี้นะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู อยู่ใกล้กับด้านตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีน ละติจูด สิบแปดจุดแปด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยนะครับ เคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆทางด้าน เจ ที ดับเบิลยู ซี และ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ รวมถึง จี เอฟ เอส ให้ตรงกันนะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ดังนั้นจะทำให้ตั้งแต่ในคืนนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก รวมถึงนะครับในวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกชุกหนาแน่น ในบริเวณประเทศไทยในทุกภาคนะครับ ความคืบหน้ายังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ส่วนทางด้านของพายุดีเปรสชัน ที ดี ศูนย์เก้า ดับเบิลยู จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในอีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า และนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเกาะไต้หวันต่อไป ซึ่งนะครับข้อมูลเส้นทางของพายุยังเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่อง ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างเรื่อยๆนะครับถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของพายุทั้งสองลูก แอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร หรือถ้าหากมีประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากหน่วยงานราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา แอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มฝนในวันนี้จะมีลักษณะของการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยซะมากกว่านะครับ ส่วนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคกลางด้านตะวันออก รวมถึงนะครับภาคตะวันออกทางตอนบนในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกทางตอนล่างนะครับจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะมีลักษณะของการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ส่วนภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างฝนน้อย ต่อไปนะครับเที่ยงคืน คืนของวันที่ สิบเจ็ด ต่อคืนของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันตก ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ภาคใต้ทางตอนบน และบริเวณภาคตะวันออกทางตอนล่างนะครับและในบางพื้นที่นะครับ ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ตกได้ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนในวันนี้มีลักษณะของการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทยนะครับ ส่วนมากจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคตะวันตก ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงนะครับบริเวณภาคอีสานทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง แต่จะเป็นด้านตะวันออกนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือไว้ด้วยนะครับในคืนนี้ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ